สวัสดีวันศุกร์ค่ะ สวัสดีวันศุกร์นะคะ ที่ตลาดนัดข้างเวิร์กพอยต์นะคะ ร้านป้านาถจะมาอยู่ที่นี่นะคะ วันอังคารกับวันศุกร์นะคะ ในวันนี้วันศุกร์นะคะ พบกับร้านป้านาถได้ที่นี่นะคะ ตลาด นัดข้างเวิร์กพอยต์ค่ะ เนี่ยค่ะ ตลาดนัดข้างเวิร์กพอยต์นะคะ บ่ายโมงถึง3 ทุ่มค่ะ ร้านป้านาถอยู่ใกล้ตลาดข้างตลาดนู่นเลยนะคะ ร้านป้านาถอันนี้หน้าตลาดนะคะ อยู่หลังร้านปลาเผาค่ะโอ้วันนี้มีปลาทับทิมด้วย
มีครับ อันนี้120ครับนี่100 400อันนั้น180ครับผม
ค่ะไปพบกับร้านป้านาถกันนะคะ นี่ค่ะ บริเวณร้านป้านาถนะคะ ท่านใดมองหาของฝากของขวัญนะคะ กรอบนะคะ กรอบเหรียญกรอบธนบัตรนะคะ เนี่ยค่ะ ธนบัตรนะคะ ธนบัตรก็จะมี แบบ9แบบ11นะคะ เดี๋ยวป้านาถจะทำแบบ10ใส่กรอบแบบ10แบบ12 15 16เดี๋ยวจะทำให้ครบชุดเลยค่ะ รอโอกาสก่อนนะคะ อันนี้เพิ่งขายไปเมื่อกี้ดูวุ่นวายไปนิดนึง ค่ะ ปิดไว้ก่อนเดี๋ยวปลิว มานั่งคุยกันค่ะ มาชมเหรียญของป้านาถชมสินค้าป้านาถว่ามีอะไรบ้างแล้วเราก็มาพูดคุยกันเนาะ พูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะ ความรู้อันน้อยนิดที่ป้านาถมีนะคะ เดี๋ยวป้านาถก็จะมา พูดคุยแบ่งปันกับFC นะคะ กับท่านผู้ชมนะคะ ชมเหรียญป้านาถนะคะ อันนี้จะเป็น เหรียญที่มองเห็นนี่คือ อันนี้เหรียญกาญจนาไม่เหรียญกาญจนาอยู่โน้นอันนี้จะเป็น2493 2493ป้านาถยังสงสัยอยู่ว่ามีตัวหนาไหม อันนี้ไม่หนาเนาะ ไม่อันนี้ธรรมดา อันนี้บางแน่นอนอ๋อบางหมดค่ะไม่มีหนา ใช่ใช่บาง ถ้าหนาเขาจะมีขอบสองข้างสองขอบ โอเค เพียงแต่เขาชัดแค่นั้นเองเหมือนกับไม่ผ่านใช้นะคะ2493เหรียญ วันนี้ที่ป้านาถได้มาที่ป้านาถมีและเหรียญนี้กาญจนา อันนี้นะคะเป็นเหรียญชุบนะคะเป็นน่าจะเอาทองแดงมาชุบ เอาทองแดงมาชุบค่ะเป็นเหรียญจิวเวลรี่นะคะเป็นเหรียญ20เป็นเหรียญกาญจนาทองแดง ค่ะกาญจนาทองแดงเขาเอามาชุบ เขาจะทำเหมือนขัดเงาอ่ะเหมือนกาญจนาขัดเงาแต่ความแตกต่างเขาชัดเจนค่ะเหรียญจิวเวลรี่กับเหรียญที่ออกจากโรงกษาปณ์นะคะจะไม่เหมือนกันนะคะจะมีข้อแตกต่างกันเยอะมากค่ะ ทำเลียนแบบได้นะคะแต่ไม่เหมือนอันนี้จะเป็นเหรียญออกจากกระสาบนะคะเหรียญออกจากกระสาบที่เป็นเหรียญทองแดงนะคะกาญจนาทองแดงเคยเห็นใช่ไหมคะเยอะแยะใช่ไหมคะ กาญจนาทองแดง ทองแดงจะเป็นเหรียญที่ระลึกที่ไม่มีหน้าเหรียญนะคะ เขาเอามาชุบค่ะเอามาชุบทำเป็นประมาณว่าเป็นสามกษัตริย์หรือว่าเป็นขัดเงาอะไรประมาณนี้นะคะเดี๋ยวป้านาจะยกตัวอย่างอาจจะเอาให้ดูป้านามีตัวอย่างเหรียญกาญจนาขัดเงานะคะมาชมกัน ค่ะ อันนี้นะคะเหรียญ โอเคมีกาญจนาพอดีเลย เนี่ยค่ะมีกาญจนาโอเค งั้นก็มีครบเลยสามเหรียญ เนี่ยค่ะกาญจนาอันนี้งานจิวเวลรี่นะคะอันนี้เป็นเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกชนิดราคา20 บาทค่ะ ราคา20 บาทเขาจะไม่มีที่กรมออกมานะคะเหรียญ20 บาทจะไม่มีทำเป็นสามกษัตริย์นะคะไม่มีอันนี้คือทำจากข้างนอกค่ะ ทำจาก ร้านจิวเวลรี่อะค่ะเขาทำนะคะ ป้านาถรู้ได้ยังไงใช่ไหมคะเดี๋ยวป้านาถจะให้ดูข้อแตกต่าง ให้ดูอันนี้ก่อน ดูสองเหรียญนี้สองเหรียญนี้เหมือนกัน ทำจาก ข้างนอกเหมือนกันนะคะสองเหรียญนี้แล้วชมเหรียญนี้เหรียญในมือป้านาถนี้ นี่เห็นไหมคะ ชมเหรียญนี้ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญ20 บาทขัดเงา20 บาทขัดเงาอันนี้20 บาทขัดเงานี่ออกจากกระสาบค่ะ กรมทำค่ะกรมทำ รู้ได้ยังไงว่ากรมทำใช่ไหมคะรู้ได้ยังไงว่าเป็นงานจิวเวลรี่ใช่ไหมคะ ชัดเจนมากเลยนะคะให้ท่านสังเกตตรงนี้นะคะ ตามช่องไฟต่างๆตามช่องไฟนะคะ ที่เรียกว่าช่องไฟอย่างเช่นช่องขา ช่องตัวหนังสือ เห็นไหมคะช่องตัวเลขช่องตัวหนังสือประเทศไทยเนี่ยภูมิพลกาญจนาทุกอย่างนะตัวหนังสือนะคะที่มีช่องไฟ ให้สังเกตช่องไฟนะคะเนี่ยค่ะอย่างเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะช่องไฟนะคะเนี่ยค่ะอย่างเงี้ยนะคะช่องไฟเล็กๆอ่ะ สังเกตดูนะคะช่องไฟปุ๊บท่านดูแล้วใช่ไหมคะช่องไฟแล้วท่านมาดูเหรียญเอาเหรียญไหนเอาเหรียญนี้แล้วกัน เห็นไหมคะ เขาจะเป็นปืดไปหมดเลยเห็นไหมคะ เขาจะไม่มีช่องไฟเห็นไหมคะจะไม่มีช่องไฟจะติดกันเป็นพืชไปหมดเลย ค่ะเนี่ยค่ะจะไม่มี ช่องไฟคือ ถ้าทำได้ค่าทำน่าจะแพงราคาน่าจะสูงมากก็คงไม่คุ้มกับการที่จะมาขายอะนะคะเพราะปกติค่าทำแบบนี้ก็นะคะราคาก็100 กว่าบาทต่อชิ้นค่ะแต่กรมทำออกมาเห็นไหมคะรายละเอียดเขามีค่ะช่องไฟเขามีหมดเลยนะคะเขาเว้นนะคะเนี่ยค่ะ แม้กระทั่งตรงรัศมีเห็นไหมคะ ค่ะจะมีช่องไฟหมดเลยส่วนงานจิวเวลรี่เห็นไหมคะเขาจะเป็นปื้ดหมดเลย ค่ะ ชัดเจนเนาะดูอันที่สามกษัตริย์ ดูสองสีเห็นไหมคะเขาจะเป็นปื้ดหมดเลย ค่ะจะไม่มีเว้นช่องไฟเลยถ้ากรมออกมาจะไม่เป็นอย่างนี้ค่ะเห็นไหมคะแม้กระทั่งคำว่าบาทเขายังติดกันเลยเห็นไหมคะเขายังไม่เว้นให้เลย แม้กระทั่งคำว่าบาทยังติดกัน
ก็สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับผู้มีพระคุณทั้งหลายทั้งสุภาพบุรุษและสุภาพสตรี
อันนี้ติดไหมอ๋ออันนี้ ไม่มีเพราะอันนี้เป็นทองแดง
ที่จุงบุตรจุงหลานเข้ามาจับจ่ายใช้สอยกันนะครับ
แต่จึงช่วงขาช่วง
ทางตลาดก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ
รัศมีทุกอย่างค่ะ
อีก2 วันก็
ติดกันหมด
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันแล้วเนาะก็ขอให้โชคดีกันทุกท่านนะครับ
นะคะ เนี่ย เห็นไหมคะอันนี้ก็ติดกันหมด
เดินทุกทั่วทุกซอยนะครับ ของกินก็สุกเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่มาอุดหนุนกันเป็นประจำนะครับ
ดูตรงรัศมีเอาง่ายๆเลยนะคะเนี่ยค่ะ ตรงรัศมีเห็นไหมคะ ที่ทำงานจิวเวลรี่เขาจะติดกันหมด ค่ะเขาจะไม่เว้นช่องไฟค่ะตรงขาช้างอะนะคะ อันนี้เห็นไหมคะเขาจะเว้นหมดเลยจะมีช่องไฟหมดเลยอันนี้งานกระสาบค่ะงานกรม ตรงคำว่าบาทเห็นไหมคะ จะเนียนกริบ ส่วนอันนี้ ตรงคำว่าบาทจะต้องมีอันนี้ เนี่ยค่ะ20 บาทเห็นไหมคะเขาติดกันหมดเลย ค่ะงานจิวนะคะ เนี่ยค่ะข้อแตกต่างคือ เหรียญขัดเงานะคะเหรียญขัดเงาเหรียญนิกเกิลขัดเงาข้างนอกอ่ะทำคือเขาทำเป็นที่ระลึกแหละค่ะทำเพื่อความสวยงามเยอะค่ะเยอะนะคะแต่หลายท่านจะเข้าใจว่าเป็นงานขัดเงาของกรมนะคะก็ให้สังเกตตรงที่ ป้านาถบอกอะนะคะตรงช่องไฟค่ะถ้าเป็นงานของงานจิวเวลรี่ค่ะ ส่วนมากจะไม่ค่อยได้เว้นช่องไฟนะคะ ค่ะแต่ถ้างานกรมนะคะจะมีช่องไฟค่ะง่ายๆเลยเอาแค่นี้นะคะค่ะโอเค เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะจากป้านาถนะคะสำหรับ วันนี้นะคะป้านาถก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะเนี่ยค่ะรัชกาลที่9ปืดเลย อันนี้ค่ะเขามีเว้นช่องไฟเห็นไหมคะชัดเจนค่ะ ค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะป้านาถขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะป้านาถขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมนะคะขอให้ทุกท่านนะคะสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆค่ะสวัสดีค่ะ